เฉลยแล้วแมท ภีรนีย์ สงกรานต์รักสั่นคลอนตามที่สงสัยกันจริงหรือไม่ทำทุกคนจับตามองความสัมพันธ์สั่นคลอนหรือเปล่าระหว่างแมท ภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์หลังจากที่สาวแมทโพสต์ ไอ จี Story กับข้อความเศร้าๆคนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียวคนไม่สวยก็ต้องคุมงานเองเหนื่อยหน่อยนะแชร์ข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนไว้ว่าสัญญาแห่งการจากลาอืมแล้วแต่เลยคือคำที่น่ากลัวเป็นที่สุดเป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลงเพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้วต่อมาเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ว่าใครลุ้นให้เขาเลิกกันเสียใจด้วยค่ะเกียมหอนเนาะอีดอกแฮชแท็กตัวคนเดียวที่ไม่ใช่ลำพังแห่โยงไปที่คู่สาวแมทสงกรานต์ซึ่งล่าสุดเพจข่าวข่าวบันเทิงช่องแปดโพสต์แจ้งว่าทีมข่าวบันเทิงช่องแปดไปสืบเสาะมาแล้วกับคู่ที่ชาวเน็ตสงสัยคือคู่แมท ภีรนีย์กับสงกรานต์หลังจากที่แมทโพสต์ตัดพ้อสัญญาณการจากลาต้องอยู่คนเดียวหลายคนก็นึกว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือเปล่างานนี้ไม่ใช่จ้ะทั้งคู่ยังรักกันดีวันก่อนเพิ่งมีคนเห็นแมทพี่สงอยู่ด้วยกันที่เขาใหญ่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเปิดร้านไอศครีมโดยมีแมทคอยดูแลทุกอย่างให้นั่นเอง